ล่าสุดทางแพรวพราวแสงทองแล้วก็พระเอกซันเนี่ยบินไปทัวร์อยู่ที่เกาหลีแล้วคุณผู้ชมเนาะงานนี้นะคะก็ถือโอกาสว่าไปพักผ่อนแล้วก็ไปเที่ยวค่ะแถมมีกลุ่มปิดให้กับแฟนๆ เอฟ ซี ได้ดูกันด้วยนะคะไม่ได้ไปเฉยๆเนาะอ่ะอาจจะเป็นการไปเที่ยวพักผ่อนนะคะแต่ก็ยังมีกิจกรรมให้แฟนคลับได้ดูนะคะได้เล่นกันในกลุ่มปิดนะคะคุณผู้ชมค่ะครั้งนี้นะคะถึงแม้จะบินไปไกลถึงเกาหลีแต่ก็มีคนใส่ใจแน่นอนค่ะคุณผู้ชมโอ้โหหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยบินไปไกลถึงเกาหลีก็ยังมีข่าวแล้วก็มีคนใส่ใจขนาดนั้นเลยเหรอซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงเลยนะคะเพราะว่าทางแม่แพรวพราวเนี่ยเอาเอาง่ายๆเนาะอยู่ในบ้านเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็มีเรื่องให้ใส่ใจกันเยอะอยู่แล้วจริงไหมคะดราม่ากันทุกวันไม่เว้นแต่ละวันค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะเรื่องตัวเองเรื่องลูกเรื่องครอบครัวล่าสุดนะคะก็บูลลี่เรื่องการแต่งตัวนะคะในวันแรกที่ไปถึงเกาหลีเนาะทางแม่แพรวก็อัพรูปภาพสวยๆนะคะเป็นการแต่งตัวสไตล์แบบเกาหลีเลยเนาะคุณผู้ชมค่ะเป็นเสื้อครอปแล้วก็กระโปรงสั้นเนาะซึ่งมันก็เป็นสไตล์ที่น่ารักอะค่ะวัยรุ่นหลายๆคนเขาก็แต่งกันแบบนี้ซึ่งทางแม่แพรวเขาก็หุ่นดีถึงจะลูกสองแล้วเขาจะแต่งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเนาะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลค่ะแล้วก็ทางเกาหลีเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดูแบบว่าเออแตกต่างหรือแปลกปลอมอะไรเนาะเขาแต่งแบบนี้มันก็ดูมีสไตล์แล้วก็เป็นแฟชั่นอีกรูปแบบหนึ่งเลยค่ะแล้วอีกอย่างมันไม่น่าเกลียดเลยนะคะถึงแม้ทางคุณแม่แพรวพราวเนี่ยอาจจะดูมีอายุเลขสามไปก็ตามแต่แต่ถ้าคนไม่รู้ว่าเขาอายุเลขสามแล้วเนี่ยเขาก็คิดว่าอาจจะสามสิบต้นๆเนาะยี่สิบปลายอะไรแบบนี้นะคะซึ่งการแต่งตัวแบบนี้ทางคุณแม่แพรวพราวถือว่าแต่งได้น่ารักนะคะคุณผู้ชมคะอาจจะดูแบบว่าเอ้ยมันแปลกๆบางคนบอกแบบนี้เอ้ยมันแปลกๆนะแม่แพรวซึ่งบางคนเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าไม่เคยเห็นแม่แพรวแต่งตัวแบบนี้ก็ได้ก็เลยรู้สึกว่ามันแปลกๆแต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรคนอายุเท่านี้เขาแต่งกันเยอะแยะก็มีถมเถไปนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่มีเฉพาะทางแม่แพรวเนาะซึ่งเอาจริงๆไหมมันดูแล้วมันก็น่ารักในรูปแบบหนึ่งอะค่ะเพราะว่าทางแม่แพรวเนี่ยเขาก็หุ่นดียังหุ่นเป๊ะอยู่เลยนะคะซึ่งแต่งแบบนี้แล้วมันไม่ได้น่าเกลียดอะไรแต่อย่างใดเลยค่ะ มันก็มีคนมาบูลลี่แล้วก็พูดต่างๆนานากันนะคะบอกว่าแต่งตัวให้คนเกาหลีหัวเราะแต่งไม่สุภาพแต่งไม่ดูสภาพบ้านเขาเลยเพจเกาหลีแขวนรูปด่ากันสนั่นอ่านี่นะคะ บางคนบอกอืมใช่เหรออะไรแบบเนี้ยบางคนรู้เรื่องถึงเกาหลีเลยนะคะว่ามีคนอยู่เกาหลีแล้วก็เห็นสองคนที่ทำแบบนู้นแบบนี้คือเยอะมากๆเราก็เลยงงว่าเอ้ยคนรักแพรวพราวเยอะขนาดนี้เลยเหรอหรือแค่แบบเอ้ยคนใส่ใจอะไรแบบเนี้ยคือใส่ใจทุกเรื่องจริงๆไม่เว้นว่าบินไปประเทศไหนก็เป็นเรื่องเป็นราวตลอดค่ะแต่ก่อนนะคะก็บินไปทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ต่างประเทศก็เป็นเรื่องเห็นไหมคะคุณผู้ชมคะเป็นเรื่องเหมือนกันเป็นเรื่องตั้งแต่ก่อนบินไปเลยนะคะคือเป็นเรื่องตั้งแต่การทำวีซงวีซ่าแล้วนะคะแล้วก็บอกว่าติดตมไม่ผ่านนู่นนั่นนี่คือเป็นเรื่องตั้งแต่นู่นแล้วนะคะจนกระทั่งว่ามีข่าวออกมาเนี่ยค่ะว่า เออไปทัวร์คอนเสิร์ตก็ไปฟรีนู่นนั่นนี่ก็เป็นเรื่องเหมือนกันจนกระทั่งตอนนี้นะคะก็ไปทัวร์อยู่ที่เกาหลีก็เป็นเรื่องเหมือนกันถึงแม้เขาจะไปเที่ยวพักผ่อนหรือไปทำคอนเสิร์ตหรือไม่ทำอย่างใดนะคะก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมขานี่แหละค่ะขึ้นชื่อว่าแพรวพราวแสงทองนะคะทำอะไรก็ผิดไปหมดจริงๆค่ะคุณผู้ชมคนรักเยอะหน่อยนะคะใส่ใจกันถึงเกาหลีเลยทีเดียวนะคะแน่นอนค่ะว่าดราม่าเยอะมากๆกับการแต่งตัวแบบนี้จริงไหมคะแต่ก็งงอยู่เหมือนกันนะคะรู้เรื่องถึงเกาหลีเลยนะคะว่าเขาด่ากันเขาไม่ชอบว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่เกาหลีเขาก็แต่งแบบนี้กันเยอะนะคะมันเป็นแฟชั่นเนาะซึ่งเขาก็มองว่าเป็นคนไทยแหละค่ะคนมาเที่ยวอ่ะเขาก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรซึ่งการที่เราไปเที่ยวเราจะแต่งแบบไหนเป็นแฟชั่นแฟชั่นเขาก็ไม่ได้ว่าเราหรอกค่ะเพราะว่าเออเรารู้ว่าเออแบบเขามาเที่ยวบ้านเราเขาก็ควรดีใจจริงไหมคะไม่ใช่ว่าเขาจะแบบว่าเฮ้ยทำไมแต่งตัวแบบนี้ไม่ให้เกียรติบ้านเลยอะไรแบบนี้นะคะคงเป็นข่าวดังแล้วล่ะค่ะถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆจริงไหมคะแต่นี่นะคะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะคุณผู้ชมค่ะจริงคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับทางคนเกาหลีอะไรเนาะนี่นะคะล่าสุดทางแฟนหนุ่มหรือว่าพระเอกซันเนี่ยออกมาปกป้องกันเลยทีเดียวเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกว่าแฟนผมจะแต่งตัวยังไงอย่ามายากน้ำลายครับอืมทุกชุดผมเลือกเองครับสไตล์ใครสไตล์มันอย่ามาแต่งนี้นะคะพี่น้องคะเอออันนี้นะคะคือเป็นทางพระเอกซันออกมาปกป้องเองเลยนะคะพี่น้องคะเรื่องการแต่งตัวเนาะที่แบบว่ามีดราม่ากันนะคะไม่ว่าจะแต่งแบบไหนก็อย่าดราม่ากันเลยค่ะอย่างน้อยๆนะคะแฟนเนี่ยก็ดีใจแล้วก็เห็นด้วยกับการแต่งตัวแบบนี้นั่นเองค่ะแล้วอีกอย่างก็ไม่เห็นมีใครว่าอะไรเกาหลีว่าจริงหรอจินว่าไม่นะคะถ้าว่าจริงๆครั้งที่สองแม่แพรวเขาก็คงไม่แต่งเออแต่นี่นะคะเขาก็คงไม่ว่าอะไรด้วยความที่เราเป็นนักท่องเที่ยวเนาะคุณผู้ชมค่ะเราจะไปแบบไหนก็ได้นะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหบอกเลยว่าความชอบใครความชอบมันเนาะคุณผู้ชมค่ะจะไปบังคับมันก็ไม่ได้นะจะเป็นเรื่องแบบนี้นะคะมันก็ไม่แปลกอะไรนะคะเพราะว่ามันเป็นการแต่งตัวอยู่ในอ่า เหมือนว่าเราไปเที่ยวอยู่ในประเทศเขาแต่ถ้าตอนบินไปแล้วก็บินกลับทางแม่แพรวแล้วก็พระเอกซันเขาก็คงไม่แต่งตัวแบบนี้หรอกค่ะเพราะว่าอ่ามันก็ควรที่จะแต่งตัวมิดชิดอยู่แล้วรู้ว่าอะไรควรแต่งตัวแบบไหนสถานการณ์แบบไหนเนาะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าถ้าเราบินไปแล้วเราแต่งตัวแบบนี้มันอาจจะติดตมก็ได้จริงไหมคะแต่ว่าเวลาบินเขาก็ไม่แต่งแบบนี้กันอยู่แล้วนะคะอันนี้อาจจะเที่ยวเนาะ อันนี้อาจจะเที่ยวนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็อาจจะแต่งตัวแบบแฟชั่นแฟชั่นหน่อยอะไรแบบนี้นะคะเพื่อจะแบบถ่ายรูปสวยๆชิคๆอะไรแบบนี้เนาะก็ถือว่า อ่ะเป็นสไตล์ของทางแม่แพรวแล้วกันนะคะเขาชอบแบบนี้นะคะก็ความชอบส่วนบุคคลนะนะคุณผู้ชมค่ะจะไปบังคับกันก็ไม่ได้นะคะแฟชั่นใครแฟชั่นมันนะคะอีกอย่างทางพระเอกซันเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรอย่างที่เห็นเลยนะคะเขาชื่นชอบค่ะแล้วก็เขาดีใจนะคะที่เห็นทางแฟนสาวเขาแต่งตัวแบบนี้แสดงว่าเขาโอเคนะคะแล้วอีกอย่างเขาเที่ยวอยู่ที่นู่นถ้าไม่มีคนเกาหลีทักหรืออะไรอย่างไรแสดงว่าเออมันคงไม่มีปัญหานะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเป็นดราม่าอีกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวนะคะตั้งแต่วันแรกที่ทางแม่แพรวเขาบินไปเกาหลีเลยเนาะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะดราม่ากันไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆค่ะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะสรรหาคำไหนมาพูดกันเลยทีเดียวนะคะแฟนคลับบางคนเขาออกมาแสดงความคิดเห็นกันเนาะคุณผู้ชมค่ะโดยที่คอมเมนต์กันยาวมากๆค่ะออกความคิดเห็นแบบนี้นะคะบอกว่าไม่ใช่แฟนคลับใครเลยนะคะอ่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ใช่แฟนคลับใครเลยค่ะอ่ะเรียกได้ว่าเป็นชาวเน็ตท่านหนึ่งแล้วกันเนาะที่มาแสดงความคิดเห็นค่ะแต่ทำไมรู้สึกว่าการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นจนเกินงามมันเป็นเรื่องที่ไม่มีมารยาทจังถึงจะเป็นบุคคลสาธารณะแต่ควรเว้นพื้นที่ส่วนตัวให้เขาบ้างตัวอย่างเช่นเรื่องการแต่งกายถ้ามันไม่เกินงามหรือดูล่อแหลมอะไรก็ควรปล่อยผ่านไปอาจจะผิดแปลกนะคะ จากคนอื่นบ้างอะไรประมาณนี้เนาะแต่ไม่แปลกนะและไทยกับเกาหลีอากาศต่างกันมากเกาหลีมีฤดูร้อนจริงแต่สั้นมาก สองถึงสาม เดือนนะคะคนที่คนที่ไม่ได้อาศัยอยู่จริงๆก็อาจจะไม่รู้ว่ามีช่วงที่ร้อนมากๆเหมือนกันเราจะไปวิจารณ์เขาทำไมหรืออันนี้คือเรื่องส่วนตัวส่วนบุคคลเนาะนี่คือเป็นมารยาทพื้นฐานสากลที่ควรรู้ ซึ่งกันและกันเลยนะคะอ่า เขาหมายความว่า ไม่รู้ว่าจะไปวิพากษ์วิจารณ์กันทำไมในเมื่อเรื่องการแต่งตัวมันเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องพอใจของบุคคลนั้นนะคะคุณผู้ชมขาไม่รู้ว่าจะไปวิพากษ์วิจารณ์เขาทำไมในเมื่อเราแต่งตัวแบบนี้แสดงว่าเราพอใจจริงไหมคะถ้าเกิดว่ามีคนมาบูลลี่เราหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์โดยที่เราแบบรู้สึกไม่โอเคอย่างเงี้ยค่ะเราจะรู้สึกยังไงโดยที่เราก็ไม่ได้แต่งตัวที่แบบมันรู้สึกว่ามันโป๊หรือมันล่อแหลมจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้ผิดจริงไหมคะคุณผู้ชมค่ะอีกอย่างนะคะเกาหลีตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีความที่แบบว่าหนาวมากเนาะแม่แพรวก็เลยแต่งตัวแบบนี้ได้นั่นเองค่ะซึ่งมันก็เป็นสไตล์การแต่งตัวที่น่ารักนะคะพอดูพอเหมาะอยู่ไม่ได้โป๊ไม่ได้สั้นจนเกินไปนะคะคุณผู้ชมคะมันก็พอดูได้ในฉบับในฉบับสไตล์อีกรูปแบบหนึ่งเนาะของแฟชั่นการแต่งตัวนั่นเองค่ะซึ่งการจะวิพากษ์วิจารณ์การแต่งตัวใครนะคะก็อย่างที่บุคคลนี้ว่าเลยนะคะมันเสียมารยาทจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาความพึงพอใจของเขาเราเห็นเราอาจจะคิดว่าเราไม่ชอบอ่ะโอเคเราก็อยู่เฉยๆพอนะคะคุณผู้ชมคะเรื่องของเขาไปอะไรแบบนี้เนาะอ่ะเอาเป็นว่าฝากให้กำลังใจด้วยก็แล้วกันนะคะวันนี้ก็น่าจะกลับไทยแล้วเนาะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าไปแค่ สองถึงสาม วันเองนะคะฝากให้กำลังใจฝากติดตามด้วยก็แล้วกันค่ะส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบกันเลยค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ